อี เอฟ เหมือนเป็นพื้นฐานของเด็กคนนึงเลยอะค่ะที่จะปูเขาไปสู่แบบทักษะต่างๆตอนโตคือก็รู้สึกว่าเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันกับลูกได้เยอะเลยค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผมคิดว่าคอร์ส อี เอฟ เป็นคอร์สหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เข้าเข้ามาศึกษาในส่วนนี้ครับ เพราะว่ามันทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นจริงๆ จากใจจริงเลยครับ ไม่ใช่แค่เราครับ เด็กๆก็มีความสุขขึ้นด้วย
ทุกคนที่เรียนไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่มีปัญหาค่ะ ผู้ปกครองท่านอื่นๆก็มีปัญหา ทีนี้เราจะได้เห็นภาพตัวอย่าง ได้เห็นเคสตัวอย่างมากมาย วิธีแชร์ทั้งของคุณนัทและของเพื่อนๆทุกคน ซึ่งยอดเยี่ยมมากค่ะ เป็นการได้เรียนรู้จากผู้อื่นด้วย แล้วก็แบบได้เรียนรู้ในมุมมองอื่นที่ไม่ใช่มุมมองของเราอะค่ะ แล้วเราก็ได้ฝึก อี เอฟ ของเราไปด้วยค่ะ
ครูจัดเต็มเลยค่ะ มีตัวอย่างให้ฟัง มีเอ่อเพื่อนๆที่มาแลกเปลี่ยน ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันสำคัญน่ะ แล้วแม้กระทั่งลูกเราหกขวบเนี่ยมันยังไม่จบนะ เรายังต่อยอดยังพัฒนา ยังซ่อมแซมไปได้อีกเยอะมาก
พิมเชื่อมั่นนะนะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ก็เลยทำบ้านเติมฝัน แล้วก็พิมได้ลองเริ่มเอาแบบทดสอบของ Genius เนี่ยค่ะ มาทดสอบกับลูกตัวเอง แล้วก็ทดสอบกับทีมงานด้วย เลยรู้เลยว่าเด็กแต่ละคนและผู้ใหญ่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจริงๆ ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
มันคุ้มค่าเงินมากเลยค่ะ ครูเป็นที่ปรึกษาที่ดีในการเลี้ยงหลานของคุณยายค่ะ เพราะว่าเมื่อเรียนเสร็จแล้วเราก็จะมีไลน์กลุ่มที่เอาไว้ปรึกษากันได้ หรือว่าคุยปัญหากันได้ค่ะ กับพ่อแม่ด้วยกัน แล้วก็กับครูค่ะ คุณยายเมย์ตอนนี้ก็ไม่กังวลแล้วในเรื่องการเลี้ยงหลานค่ะ